เหยียบระเบิดอีกแล้วค่ะเสนง
ครับ ครับนี่ก็ปัญหาที่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องถามท่านโฆษกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประเด็นมันก็คือว่ามันเป็นเส้นทางลาดตระเวนหรือว่าเป็นเส้นทางที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่เพราะเราจะทราบจากภาพนะครับว่า พูดถึงว่าเราบุกเข้าไปไม่ได้เนี่ยมันไปชนกับระเบิดตรงนั้นเป็นแถบยาวเลย
เพราะทหารกัมพูชาตอนนี้เขาปักหลักอยู่ในตัวปราสาทเลยไปตั้งฐานปฏิบัติการกันอยู่ข้างใน
เขาอยู่ข้างในใช่และ ใช่ใช่แต่ว่า ระหว่างไทยฐานไทยกับกัมพูชาเนี่ยมีแต่กับระเบิดเต็มไปหมด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทหารที่ตรงนี้ก็คือ ทหารที่อยู่เผชิญหน้ากับเขา
คือจุดที่ไปเหยียบเสนงคิดว่าน่าจะอยู่ตามแนวที่ไปเผชิญหน้ากัน
คิดว่าเป็นอย่างนั้นคิดว่าเป็นอย่างนั้น ใช่ไม่ใช่ด้านหลัง
คือแต่ถ้าคาดการณ์ว่าถ้าไม่ได้ลาดตระเวนแล้ว
น่าจะอย่างนั้น
เหยียบยังไงคะเสนงมันความเป็นไปได้
คือมันต้องเคลื่อนไหวอยู่แล้วมันไม่ได้นั่งอยู่เฉย มันต้องมีการผลัดเปลี่ยนกำลังมีการทำอะไรอยู่แล้วผลัดเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นทางยาวๆที่พื้นที่เดียวกันแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เผชิญหน้ากันเป็นการเคลื่อนย้ายลาดตระเวนอย่างเงี้ยมันไม่น่าจะใช่จะขยายความเรื่องของการป้องกันตัวเองโดยชอบเนี่ยนะครับเหมือนกับตำรวจไปเจอคนร้ายเนี่ย
ค่ะ
เจอเหตุเฉพาะหน้าก็จับได้เลยเรื่องธรรมดาดังนั้นถ้าเขามากำลังวางหรือกำลังยิงตอบโต้เราหรือไม่ใช่ รอบยิงเราปังเนี่ยเราตอบโต้ได้เลยนะครับแต่ถ้ามันจบงานไปแล้วรอบหนึ่งนะไปตามหาไม่เจอเนี่ยอย่าไปทำตาม
ค่ะ อืม
หลักการมีแค่นั้นเช่นว่า <laughs> เขามาวางระเบิดเสร็จปั๊บเนี่ยเราโมโหเราตามไปยิงเขาเนี่ยไม่ได้
อ๋อ
ลักษณะเหมือนตำรวจนะตำรวจที่จะจับคนร้าย
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องการ เหตุเฉพาะหน้าเนี่ยก็จัดการได้เลย
เพราะว่าเหตุระเบิดรอบที่แล้วที่แนวภูมะเขือที่ทหารไทยไปเหยียบลายที่5
ครับ ครับ
ตอนนั้นเราก็พูดกันคุยเรื่องของการตอบโต้ตามหลักได้สัดส่วนเพราะว่าทางกองทัพก็บอกว่าการวางทุ่นระเบิดมันก็คือเท่ากับการใช้อาวุธถูกไหมคะเสมงเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์ตอบโต้ได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ ก็ ใช่ ใช่ ก็ใช่ดิแต่ว่าปัญหาคือจะตอบโต้ด้วยอะไรล่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมไปวางระเบิดกลับหรือไงมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการละเมิดข้อตกลงอยู่ดี
มันจะต้องตอบโต้ด้วยอะไร ค่ะ
ใช่ไหมแต่เราเอาข้อตกลงที่เขาเราไปบอกเขาละเมิดข้อตกลงเนี่ยให้มาก ไปเสนอต่างชาติให้มากแล้วก็เข้าใจว่ามีทูต
อืม
ผู้ช่วยทูตใช่ไหมที่ว่าเดินไปตรงนั้นเจอพอดี
อ๋อใช่ใช่ตามรายงานบอกว่ามีผู้ช่วยทูตจาก
อ่า
EU ลงพื้นที่ไปพอดีนี่อันนี้เป็นพยานได้เลยไหมเสนง
อ่า อ่า อันนี้เรื่องใหญ่เลยอันนี้ต้องขยายผลเต็มที่เลย
ค่ะ
แล้วพอขยายผลเต็มที่ปั๊บต่อไปนี้แปลว่าหลังจากนี้ถ้าจะมีการปฏิบัติการผมพูดตรงนี้นะครับว่าทางฮุนเซนต้องการจะ ยกระดับให้เกิดการปะทะเพื่อไปเยือนอีกรอบหนึ่งดังนั้นอีกรอบหนึ่งถ้ามีการปะทะอีกรอบหนึ่งก็กวาดให้หมดอย่าให้เหลือ
ค่ะ
แต่นี่เก็บไว้ก่อนจดบัญชีไว้แล้วก็เทียบจัดการให้เรียบร้อย
อืม ค่ะ
ประเด็นมันมีอยู่นิดเดียวว่าวิธีการตอบโต้นั้นรอจังหวะ อย่าเพิ่งรีบเท่านั้นเอง
อืม
อืมจริงๆ
ครับ
ครับ
พื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยมีรั้วลวดหนาม
ครับ
ยังไม่ได้มีรั้วถาวรแล้วการมีรั้วลวดหนามเนี่ยมันก็ยังมีช่องโหว่ที่ว่าเนี่ยอย่างเมื่อกี้ท่านวินไทยบอกว่าเดี๋ยวนี้นอกจากลอบฝังนะโยนเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ ใช่
หรือว่าเราควรจะต้องตั้งรั้วถาวรได้ไหมคะในพื้นที่ที่แต่ตาควายมันเป็นพื้นที่ที่เรายังยึดได้แบบไม่เบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะยังไงดีอะคะ
อ่า มันก็เป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงแต่ว่าถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้อันนั้นต้องอ่านประเมินสภาพแวดล้อมเพราะว่าต้อง คือยอมรับนะครับว่าพื้นที่แถวแถบปราสาทตาควายเนี่ยน่าจะเป็นจุดชุมนุมของทุ่นระเบิดมากที่สุด
อืมอืม
ในบรรดาในทุกสมรภูมิที่การปะทะ
ค่ะ
11 จุดเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้จะวางเยอะแม้กระทั่งมีข่าวไม่กี่วันก่อนที่มีระเบิดจากฝั่งที่ดังมาจากฝั่งในปราสาทตาควาย เขาก็เชื่อว่า ทางนู้นเหยียบเองนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเราต้องทนต่อการยั่วยุให้ได้เพราะถ้าเราโต้ตอบอะไรอย่างที่เสโหน่งท่านว่า ฮุนเซนก็จะเอาข้อมูลเนี่ยไปเป็นอ้างไปยื่นในเวทีระหว่างประเทศเพราะ สิ่งหนึ่งเนี่ยสังเกตสิครับ ระเบิดที่อยู่ดังที่ตรงในฝั่งปราสาทตาควายกัมพูชาเงียบกริบไม่แถลงใดๆเลย แต่ถ้ามีระเบิดจากฝั่งเราเมื่อไหร่เขาก็จะออกข่าวในลักษณะที่ว่าก็คุณมาละเมิดในดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาเองก็จะออกเป็นลักษณะแบบนี้นะ
อืม นี่จริงๆวันนี้การคุย
อะไรเงี้ย
RBC ของพื้นที่ภาค2เนี่ยเราก็ไม่สามารถจะพูดได้เต็มกว่าปากว่าเขายอมรับข้อตกลงจะกู้ทุ่นระเบิดนะอาจารย์เขาบอกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วจะไปคุยต่อใน GBC มันก็คือการไม่รับ ในการกู้ระเบิดหรือเปล่าคะอาจารย์
คือก็รับปากพอเวทีคือก็ต้องเล่นว่าการเกมการเมืองระหว่างประเทศกัมพูชามีหลายบุคลิกเกมการเมืองหลายหน้าการเมืองระดับประเทศก็ทำตัวแบบดูสูงส่งอะไรเงี้ยนะแสวงหาสันติภาพแต่เกมการเมืองระดับท้องถิ่นระดับผู้ใหญ่ทหารฐานป่าเนี่ยก็จะใช้เป็นสัญชาตญาณตัดสินใจดังนั้นก็จะแบ่งบทบาทกันเล่นถามว่าตรงนี้ผมเข้าใจว่าคนไทยอดทนได้มากขนาดไหนก็เข้าใจต้องขออภัยในความรู้สึกว่าตรงนี้
อืม ค่ะค่ะ
ไม่สามารถทำอะไรได้เรื่อยแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่สิ่งที่เกิดขึ้นประดังประเดมาตลอดสัปดาห์เดี๋ยวในเท่ากับหัวข้อรายการเนี่ยตรงที่บ้านหนองจานก็ดีเนี่ยอันนึงเนี่ย จะมา กดดันไปในส่วนของความมั่นคงในเพราะกองทัพไม่ได้นั้นแรงกดดันหรือความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมก็คือกระทรวงมหาดไทย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งท่านภูมิธรรมนั่งอยู่แล้วแหละอันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยต้องแยกบทบาทนะว่า
ค่ะ
ในเรื่องบางเรื่องเนี่ยกองทัพไม่สามารถแก้ปัญหาความพึงพอใจได้ในเรื่องบางเรื่องนะครับอย่างเช่นเอกสารโฉนดอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ปกครองโดยเฉพาะมหาดไทยหรือท้องที่โทษทีท้องที่ดินนะสปก.ในพื้นที่นะฮะที่ดินจังหวัดเนี่ยต้องให้ความชัดเจนส่วนในเรื่องของแนวรั้วหรือการเผชิญหน้าต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็มีท่าทีที่รู้สึกว่ากองทัพภาคที่1อ่ะก็
อืม
พิจารณาอย่างรอบคอบ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวบ้านหนองจานเราค่อยว่ากันแต่เรื่องกู้ทุ่นเนี่ยยังไงก็ต้องฝากอาจารย์ไปช่วยอธิบายกับทางสบทกด้วยอีกทางหนึ่งทีนี้กลับมาที่เสโนเมื่อครู่นี้เราคุยกันเรื่องรั้ว
นะครับ ครับ ยังไงต้องทำครับทำแน่ ครับครับรับไปครับ
อาจารย์วันวิชิตว่าจริงๆแล้วรั้วถาวรก็สร้างได้แต่พื้นที่ปราสาทตาควายเนี่ยเราทำรั้วถาวรได้ไหมคะ
พื้นที่พิพาทยังฮะ
ทำไม่ได้
แล้วเรายังไม่จบครับตอนนี้เราเผชิญหน้ากันอยู่คือพร้อมรบได้ทุกวันทุกวินาทีถ้าเกิดมีการโป้งป้างปืนลั่นก็ยิงกันได้เลยเพราะตอนนี้แค่หยุดยิงหยุดยิงไม่ได้บอกว่าเลิกยิง
อืม อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะปะทะกันมีดังนั้นสิ่งที่เราต้องคอยก็คือรอ RBC GBC ต่อไป ซึ่งผมยังเห็นว่าเราเนี่ยมีข้อเสนอยังไม่สมบูรณ์แบบ จริงๆเราต้องบอกไปเลยว่าโอเค เราจะเลิกกันไหมประชาชนจะได้กลับเข้าพื้นที่ได้ปลอดภัยจริงๆ จะปลอดภัยได้คืออะไรจรวดหลายลำกล้อง
อืม
ปืนใหญ่ หน่วยทหารเมื่อไหร่จะออกไปไกลๆ
อืม
กี่กิโลบอกไปเลยวันที่1วันที่2วันที่3จะย้ายวันที่เท่าไหร่กี่กิโล
ค่ะ
พอรู้ปั๊บเนี่ยว่าออกไปห่างไกลปั๊บประชาชนรู้สึกปลอดภัยตรงนั้นแหละครับตชดฐานพรานอาสาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ที่เผชิญหน้ากันได้ไม่มีปัญหาแล้วก็คุยเรื่องเขตแดนแต่นี้ประเด็นก็คือว่าเขาจะไม่ยอมเป็นเรื่องของเขาไงแต่เราต้องมีข้อเสนอนี้ก่อน
อืมอืม กู้เรื่องกู้ทุนเนี่ยในถ้าไปต่อใน JBC เสนงก็เชื่อว่าเขาไม่ยอมอยู่ดีอืม
มันก็จะ ไม่ยอมหรอกแต่เราต้องเสนอเรื่องนี้ไปให้มันกระแทกแรงๆว่า
อืม
เราต้องการสันติภาพ
ค่ะ
การได้สันติภาพก็คือประชาชนต้องปลอดภัยทหารต้องปลอดภัยแต่ปลอดภัยได้ไอ้กำลังทั้งหลังถอยไปหมดถ้าเขายังอยู่เขาก็วางระเบิดได้ทุกวันจริงไหม
อืม
ออกไปไกลๆสิจะได้จบฐานช่างไม่ต้องมาอยู่แถวนี้ไปอยู่ไกลๆ
ค่ะ
เราต้องยื่นข้อเสนอนี้ก่อนผมเชื่อว่า GBC จะเริ่มมีแล้วล่ะถ้าไม่มีนะมันจะกลายเป็นเรื่อง RBC อีกเดือนหนึ่งจริงป่ะเขาบอกเลื่อนไปอีกเดือน
ใช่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 ค่ะ
ประชุมข้างหน้าอีกเดือน มันจะกลายเป็น3 เดือนครับ ประชาชนจะเหนื่อยแล้วเหนื่อยยากแล้วจำไว้เสมอว่าในการรบตามแบบเข้าเร็วออกเร็วเสมออย่ายืดเยื้อถ้ายืดเยื้อประเทศใหญ่จะเสียเปรียบประเทศเล็กให้จำไว้เลยนี่เป็นสูตร
อืม เสธ.โหน่งเอาจริงๆนะความรู้สึกของประชาชนตอนนี้เราหวังกับการคุย RBC กับ GBC ได้เหรอคะเพราะมันล้มเหลวมาทุกครั้งในเรื่องกู้ทุ่นระเบิดนะคะ
นี่ไอ้ที่ว่าการทุ่นระเบิดที่เราเสนอเนี่ยเป็นปฏิการจิตวิทยา เพื่อจะบอกชาวโลก
อืม
อืม
กัมพูชาเนี่ยไม่ได้หวังเรื่องนี้ รวมทั้งเรื่องสแกมเมอร์ด้วย
คือเป้าหมายคือเพื่อคุยเพื่อบอกชาวโลกการที่เขาจะตอบรับหรือไม่ตอบรับเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำคือเราคุยเพื่อจะเอาเป็นหลักฐานไปบอกชาวโลกว่าเขาไม่ตอบรับเรานะ
ใช่เพราะ เขา ใช่ใช่ แล้วเขาจะต้องไม่ตอบรับเพราะตอบรับมันจะไปเจอระเบิดของเขาไง
เพราะเราไม่ได้หวังให้เขาจะมาตอบรับหรอกถูกไหมคะ
อันนี้เป็นการจิตวิทยาธรรมดาบอกชาวโลกฟ้องชาวโลกแล้วเรา
อืม
อ่า
ฟ้องไป แต่เราจะไปหวังว่าคุยทำไมไม่สำเร็จไม่ต้อง
ค่ะ
ยิ่งไม่สำเร็จยิ่งดีแปลว่ายิ่งเขาไม่เอาเรื่องนี้
อืม
แต่เราต้องมีข้อเสนอหมายทงเรียนไง
อ๋อ ค่ะ
ทำยังไงประชาชนในพื้นที่จะปลอดภัยฐานจะปลอดภัย ทั้งสองฝ่ายด้วยนะ แล้วถ้าเราเสนอแล้วเนี่ยต้องฝากสปทกด้วย
ครับ
จริงๆก็พูดไปแล้วล่ะในประชุมกรรมาธิการคราวที่แล้วเนี่ยถ้ามีเรื่องนี้ออกไปปั๊บเนี่ยกัมพูชาจะพูดไม่ออกเลย เพราะบอกเรารักสันติภาพ
ค่ะ
ทำไมคุณไม่เอา
อ่า
นั่นแปลว่าเดี๋ยวจะรบกันใช่ไหม
อ่า
ตอนนั้นทหารเตรียมให้พร้อมเลยครับ บัญชีเป้าหมายมีครบลึกไป100-200 กิโลยิงให้หมด
อืมอืม
ก็แค่นั้นเอง ตรงไปตรงมาไม่มีอะไร มันจะได้จบเร็วๆ
ค่ะ อ่า
แม้นคารากสังในประเทศใหญ่เสียเปรียบครับ
มาตรการเฉพาะหน้าเสธ.โหน่งเสนอยังไงดีคะตอนนี้เอา safety ทหารเราก่อนอะ
อ่ะถ้าจะ เอาตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ ผมจึงเชื่อว่าเร่งงานให้จบเร็ว มันจะได้ safe ไงแต่อยู่ไปนานๆก็ต้องโดนอยู่ดีจริงไหม
อืม
การจะเร่งให้ safe ให้จบเร็วในข้อเสนอที่ว่าเนี่ยเสนอให้กัมพูชาเขาขยับตัวไม่ได้ คุณจะเลิกไม่เลิกถ้าไม่เลิกก็ยิงกันเลยจะหมดเรื่องหมดราวใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แล้วเสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าจะต้องลาดตระเวนต่อไปเนี่ยก็เคยเสนอไว้เข้าใจว่าเคยคุยไว้เรื่องมันต้องมีโดรนที่จะตามตรงนี้เข้าใจว่าก่อนถ้าบอกเขาไปหาละไอ้โดรนที่มีเรดาร์ที่จะ
ที่สแกนได้ว่าทุ่นมันอยู่ตรงไหน
สแกนไอ้ระเบิด ใช่กำลังไปหาอยู่
ค่ะ
กำลังไปหาอยู่น่าจะได้แล้วอีกเร็วๆนี้
ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยได้ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็นถ้าเป็นพื้นดินก็เป็นไอ้รถยนต์ที่เป็นรู้สึกจะเป็น เทคนิคอ่ะก็ส่งให้ละส่งให้กองทัพภาคที่ 2เลยมั้งไอ้ที่เป็นรถวิ่งนะแล้ว
อืมอืมค่ะ ที่รถไถใช่ไหมคะ
ไม่ใช่รถไถก็ต่างหากนี่เป็นรถธรรมดาที่เป็นรถหุ่นยนต์แล้วก็กวาดหาทุ่นระเบิดได้เรื่องต่างๆเนี้ยเอาเทคโนโลยีใส่เข้าไปเยอะๆจะได้ช่วยได้ให้ทุกคนช่วยคนละไม้คนละมือ
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่ที่ผ่านมามันปัญหาคืออะไรไหมคือความไม่ใส่ใจของฝ่ายการเมือง ผู้มีอำนาจคือรัฐบาลนั่นเองแต่พอวันนี้คือจากวิกฤตให้มันเป็นโอกาสและโอกาสแล้วนะอยู่ที่รัฐบาลจะตั้งใจจะใช้พื้นที่ตรงนี้ไปฟ้องโลกให้มากขึ้นหรือเปล่า
อืม
คือตรงนี้ทำ ที่ผ่านมาไม่มีการทำหรือการประท้วงหรือในการประชุมในระดับใหญ่กว่าทวิภาคีขึ้นมาหน่อยก็ได้อย่างประชุมในกรอบอาเซียนเนี่ยเล่าให้ฟังเลยแล้วผมคิดว่าเผลอๆจะมีเพื่อนบ้านอย่างบางชาติอย่างเวียดนามอะไรเขาจะหรือลาวด้วยซ้ำไป
อืม
มาสมทบกับแนวทางที่รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่า
ค่ะค่ะ
กัมพูชาทำอย่างเงี้ยก็เท่ากับเป็นภัยคุกคามไม่ใช่เฉพาะต่อประเทศไทยเท่านั้นประเทศอื่นๆด้วยที่เขาได้เห็นเผชิญวีรกรรมก่อนหน้านี้ของกัมพูชาเนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นการยืนยันดังนั้นผมคิดว่าจริงๆปัญหาที่ติดขัดอันนี้ต้องโทษทุกรัฐบาลเดี๋ยวจะหาว่าผมมีอคติต่อรัฐบาลชุดนี้คือในอดีตเนี่ยเราอาจจะมองเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการค้าการลงทุนหรือพูดตรงๆนะครับพูดอย่างไม่มีอคติคนก็จะมองว่าอ๋อผู้มีอำนาจมีผลประโยชน์ตามชายแดนกับผู้นำทางฝั่งนู้นใช่หรือไม่ถูกไหมครับไอ้อย่างเงี้ย เราเก็บข้อมูลแต่ครั้งนี้ก็เหลือว่า step สุดท้ายอยู่ที่ฝ่ายการเมืองซึ่งณขณะนี้เราก็เห็นนะฮะอย่างเคสของกระทรวงการต่างประเทศก็เริ่มขันน็อตเริ่มทำอะไรที่เป็นอะไรการทำงานที่เป็นรูปธรรมอย่างเช่นอย่างเมื่อวันก่อนใช่ไหมฮะไปร่วมเป็นสักขีพยานกับการบันทึกเซ็น MOU สัญญาไอ้เรื่องเครื่องบินนะฮะพีซบูรพาเนี่ยนะครับไอ้กริปเป้นจากรัฐบาลกับแบบ
ค่ะค่ะ
state ต่อ state กันนะครับรัฐต่อรัฐกันเนี่ย G2G เนี่ย แล้วก็ได้เพิ่มงานแต้มต่อคือการพัฒนาความร่วมมือเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์กับสวีเดนไอ้อย่างเงี้ยคือคุณต้องได้แสงได้ภาพแล้วคุณต้องรู้จักทำใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยแล้วท้ายสุดประเทศที่เขามีศักยภาพเขาก็จะมาช่วยรีวิวว่าเฮ้ยกริปเพนเนี่ยใช้มาไม่ใช่ว่าเอามาห้ามนู่นนี่สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้เห็นไหมเขาก็มายืนยันเนี่ยเขาจะกลับตอกหน้ากัมพูชาได้ดังนั้นปัญหาที่ว่าที่ผมพูดมาก่อนอันนี้ทั้งหมดนะครับว่ามันจะต่อยอดได้หลักฐานกี่ร้อยครั้งจากประชุม
อ๋อ ค่ะ
RBC GBC ต่างๆที่เขาไม่ตอบสนองหรือเขาอะไรรับฟังเหมือนจะตอบสนองด้วยดีแต่ทุกครั้งก็จะมีหลายอย่างที่เราคาดไม่ถึงนอกจากข้อตกลงแล้วก็จะมีข้อตกลงงอกหรือมติงอกที่ไม่ได้พูดคุยกันเนี่ย
อ่า ค่ะค่ะ อ่า
คือผมคิดว่าเราก็รอบคอบมากขึ้นเรารู้เท่าทันเขามากขึ้นนะฟ้องสื่อก็ไม่พอแต่ขณะเดียวกันอยู่ที่ฝ่ายการเมือง
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาต้องกระทุ้งครับสื่อเองหรือท่านพี่น้องประชาชนต้องไปกระทุ้งว่าเฮ้ยมาถึงจุดหาเนี่ย
ค่ะ
ฟ้องให้มากขึ้น
ถ้าตอนนี้โอ้โหพื้นที่ภาค2ก็ยังตูมตามเรื่อยๆนะแล้วพื้นที่บ้านหนองจานตอนนี้มวลชนม็อบชนม็อบก็ยังปะทะกันอยู่ที่แนวหน้าบริเวณนั้นคือตอนนี้สิ่งที่หลายฝ่ายเขากังวลว่ากลัวสถานการณ์มันจะพัฒนาไปถึงจุดที่เป็นโมเดลตาเมือนธมยั่วยุกันระหว่างสองฝ่ายใช่ไหมคะจากนั้นก็มีการปะทะกันเลยหลังจากนั้นมันจะไปถึงจุดนั้นได้ไหมจากหนองจานนะคะ
เขา คือ ตัวของตามึนทมเนี่ยเขาเริ่มแต่แรกเขามีความตั้งใจมีผู้หญิงมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมีฐานมาผลักอกอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะยั่วแล้วก็มีที่โดนระเบิดด้วยนะครับคือทำอะไรก็ได้ให้ฝ่ายไทยเนี่ยเหมือนจะฟิวขาดนิดหน่อยแต่อันนั้นเนี่ยที่ถ้าทำเกิดการสงครามเนี่ยเพราะว่าเราไปปิดด่าน
อ่า
แล้วทางฮุนเซนเขาบอกถ้าปิดด่านอะไรปั๊บสงครามเขาก็ยิงมาเลยแต่เขาพลาด เพราะเขาได้ใบแดงแล้วไงใบแดงจากการที่คุณมาทำร้ายประชาชนเรา พื้นที่ตรงนี้ผมเชื่อคนไทยพอจะเข้าใจ แล้วจริงๆไม่ต้องไปตกใจเพราะว่าถ้ามวลชนกับมวลชนเนี่ยคอยอย่าให้เป็นการละเมิดเรื่องสิทธิมนุษยชนกันแล้วกันเช่นเอาอะไรแปลกๆ ไปใส่เขาอย่างเงี้ย
นี่ไงคุณกันจอมพลังพรุ่งนี้บอกว่าจะเอารถดูดซ่วมแล้วไปฉี
พยายามพูดว่าแปลกๆแล้วนะ
ดในพื้นที่แล้ว
<laughs> อย่างอื่นก็ด้วยคือมันจะทำเป็นการทำเป็นละเมิดสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปฟ้องซึ่งเราไม่ได้ฟ้องแต่เขาจะฟ้องไง
อืม อืม
อันนั้นเราไม่ต้องห่วงหรอกตรงนี้เราได้คืนอยู่แล้วบอกได้เลยนะ
ค่ะ
ตรงนี้หนองจานเราได้คืนอยู่แน่ๆเลยหลังจากจบงานนะครับแล้วคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยประชาชนเขารู้ดีมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นผู้สื่อข่าวของกัมพูชาเองอ่ะเขามาถามว่าค้าขายดีไหมแล้วนี่ที่ของใครเขาบอกนี่ที่ของคนไทย
อืม ค่ะค่ะ
เอ้าเขาบอกไม่ใช่ของกัมพูชาไม่ใช่นี่ของไทย
อืม
แล้วไอ้คนที่มาเปิดไอ้นั่นมันไลฟ์สดไงบอกครอบครัวผมจะแย่หรือเปล่าเนี่ยอุตส่าห์มาพูดอีกทีนะนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าคนเขารู้ความจริง ถ้าบอกไปปั๊บเราทำรั้วเล็กๆอ่ะแล้วก็บอกนี่เป็นเขตไทยนะแล้ว
ค่ะค่ะ
แต่ปัญหาคือเรายังไม่มีข้อตกลงไง JBC ยังไม่ข้อตกลงว่าเส้นเราอยู่ตรงไหน
อ่า
มันเลยคลากระซังมาเป็น10 ปีตรงนี้
เพราะหลักเขตไม่ชัด ก็เลยทำให้ชาวบ้านกัมพูชาเขาไปเคลมว่าเอาก็ตรงนี้คุณยังไม่ขีดเส้นเลยแล้วเราก็ยังมีสิทธิ์อยู่ได้
หลัก คำว่าปักเขตไม่ชัดก็ไม่เชิงนะเขตมันพอไหวแต่ว่าจะมีคำพูดว่ามีการย้ายเขต
อ่า
ยังไม่ได้พิสูจน์
ว่าตรงไหนคือจุดที่ปักหลักหมุด
แต่จริงๆมันอยู่ที่เดิมมันแหละแต่คุณมาสร้างประเด็นไงว่าคนไทยมันย้ายเขตนะจนคุณวีระไปโดนจับนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ
คือเรื่องเดียวกันหมดเลยคือกัมพูชาเขาเล่นแง่ตลอด
อืม
ดังนั้นก็ถือโอกาสเนี่ยผมเชิญชวนเลยคราวนี้เล่นให้เต็มที่เลย
ค่ะ
เราสำรวจด้วยไม่ต้อง 50,000 ก็หรือ 50,000 ก็โบราณ 60-70 ปีแล้วดาวเทียมที่ JBC ก็ตกลงเนี่ยมันได้แค่เมตรเดียว
อืม
ไม่ต้องกว้าง50 เมตรเมตรเดียวเล่นไปเลยตลอดทาง
อ๋อ
แล้วกัมพูชาสงสัยตรงไหนมาดูกันตรงไหนมีข้อพิพาท ทำวงไว้แล้วมาคุยกันตรงนั้นเดี๋ยวก็จบ
ค่ะ อื
พอจบปั๊บก็รู้เลยใครอยู่เกินก็บอกให้กลับไปหรือใครจะอย่างท่านประสบใช้เงินเยียวยาใช่ไหมก็ให้ไปไม่เป็นไรแต่ส่วนตัวเนี่ยเหมือนเราไล่ที่ไง
ม ให้เงินเยียวยาเงินชดเชยชาวบ้านกัมพูชาในเขตแดนไทยเราเนี่ยนะเสนง
ในเขตไทยนั่นแหละนี่จะเป็นในคำถามอยู่จริงๆเนี่ยต้องฟ้องไล่ที่ก่อนจริงไหม
ค่ะ
เวลาคนเข้ามาอยู่ในที่เราเราต้องฟ้องไล่ที่ก่อน แต่ถ้าเกิดสงสารจะให้เงินก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ใช่ว่าให้เงินเป็นเวรคืนผมยังไม่เห็นด้วย
อ๋อให้เพราะความสงสารตามหลักมนุษยธรรมอ่ะเอาไปทำมาหากินอะไรก็ว่าไปแต่ว่าให้เพราะว่าต้องไปซื้อที่ดินตัวเองนี่มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมหลักการมันน่าจะผิดนะอย่างนี้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ไม่ผมไม่เห็นด้วยผม ไม่เห็นด้วยแต่ว่าท่านปปสจะเห็นบอกจะควักเงินเองก็โอเค
อืม
<laughs> เรื่องของท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากัมพูชาในพื้นที่เยอะแยะครับข้างในผมพูดได้คำเดียวที่รกร้างว่างเปล่าเยอะแยะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราสมบูรณ์ด้วยแต่ว่าเขาอยากอยู่ตรงนี้เพราะมันค้าขายได้แค่นั้นเอง
ค่ะ อาจารย์วันวิชิตถ้าปล่อยม็อบชนม็อบแบบนี้ฝั่งไทยเจ๊เอ๋คุณวีระก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้เดี๋ยวมันจะพัฒนาไปถึงโมเดลตาเมือนธมนะอาจารย์ต้อง
เราก็เกิดความไม่สบายใจเพราะว่าตรงพื้นที่ทางกายภาพเป็นพื้นที่ราบ
ฝ่ายการเมืองต้องคุยไหม ค่ะ
นะครับโอกาสยั่วยุการเผชิญหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบรายวันรายชั่วโมงเป็นไปได้แต่ขณะเดียวกันผมก็ว่าผมมั่นใจนะครับเพราะว่าวิธีการรับมือเนี่ยฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะทหารในพื้นที่นะครับในหน่วยเฉพาะกิจเลยที่อยู่ภายใต้การดูแลของกองทัพภาคที่1เนี่ยนะพวกกองกำลังบูรพาเนี่ย
กองทัพบูรพา
ค่ะค่ะ
นะครับเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องอะไรมีแผนเตรียมรับแผนเผชิญเหตุ นะครับคือแน่นอนครับสุ่มเสี่ยงเพื่อจะไม่มีการเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็มีแนวทางที่จะมีเข้าไปปรับพื้นที่กายภาพจะรื้อถอนส่วนจะเมื่อไหร่วอและนอเมื่อไหร่เนี่ยไม่สามารถจะแจ้งได้แต่ขอให้สบายใจเพราะว่าสิ่งหนึ่งผมรู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกของพี่น้องประชาชน นะที่มาตำหนิวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของทหารในส่วนกองทัพภาคที่1เนี่ยโดยเอาโมเดลฐานกองทัพภาคที่2เนี่ยมาเทียบเคียงเนี่ย
ค่ะ
ต้องเข้าใจก็ต้องขอบคุณในการแสดงออกความรักชาตินะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยต้องเข้าใจว่าพื้นที่ทางกายภาพมันแตกต่างกันมากปัญหานะซึ่งตรงพื้นที่ทางในพื้นที่ตรงนี้บ้านหนองจานมันเป็นที่ค้าขายแล้วเป็นพื้นที่ที่คนเขาอยู่กันมาอย่างยาวนานเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ในอดีตต้องเข้าใจว่าส่วนหนึ่งนะครับว่าก็เป็นคือครอบครัวพวกเขมรแดงเดิมที่ถูกต่อสู้กับกองกำลังเวียดนามเนี่ยผลักดันเข้ามาเราก็เลยให้อยู่หลักด้วยวิธีคิดหลักมนุษยธรรม นะครับแต่ตอนนี้ด้วยเอกสารหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมันครบมันมีการยืนยันซึ่งตอนนี้ขั้นตอนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความสบายใจเนี่ยอันนี้ก็คือต้องร้องขอเลยว่าขอความร่วมมือว่ากระทรวงมหาดไทยนะครับพวกกรมที่ดินพวกสปก.ในพื้นที่หรือจังหวัดเนี่ยที่ดินจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ยืนยันเรื่องเอกสารให้ประชาชนเกิดความอุ่นใจว่าในอนาคตพื้นที่ตรงนี้จะกลับมาเป็นของพี่น้องประชาชนที่ถือสิทธิ์
ผู้ว่าท่านก็ไม่ต้องไม่พลาดอย่างนี้ด้วยนะใช่ไหมอาจารย์
จะต้องใช่อย่าเพราะว่าจะเอาทางนู้นก็จะรออยู่แล้วไปเคลมไปอ้างนะครับสองส่วนเรื่องการจัดปรับพื้นที่รื้อถอนเนี่ยกองทัพเขาอยู่ในความคิดอยู่แล้วว่าจะต้องทำนะครับไม่ว่าไม่ใช่ไม่ทำนะเพราะว่ารู้ว่าแรงกดดันตรงนี้คาดหวังไว้สูงแต่ไม่ต้องการให้มีการเผชิญหน้าเพราะการล้อมรั้วเนี่ยคือหนึ่งการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับทหารลาดตระเวนและ
ค่ะ
ประชาชนของเรา
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ที่ความคาดหวังของผู้ชุมนุมบอกว่าทำไมไม่ไปตรงปักตรงหมุดอะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนครับว่า มันเป็นแนวทางซึ่งแน่นอนว่าท้ายสุดอย่างที่เสโนงอะว่าไงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย มันมีเอกสารการทางฝั่งผู้นำระดับสูงกัมพูชาแล้วที่ระดับสูงกัมพูชาเนี่ยเซ็นยอมรับในตรงนั้นอยู่แล้วที่ท่านเสเบิร์ตท่านพูด อันนี้ก็เป็นประจักษ์พยาน เพียงแต่ว่าเราทำทีละขั้นตอนอาจจะไม่เร็วนะครับดังนั้นทางนั้นผมบอกทางนี้ครับก็บอกพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกดดันไปยังกระทรวงมหาดไทยให้มีการเร่งการสำรวจสิทธิ์กันให้ไวขึ้นนะครับและขณะเดียวกันเราต้องไม่ตีโจทย์ผิด นะครับคือตอนนี้เราต้องขอความร่วมมือว่าอย่าไปตำหนินะครับการทำหน้าที่ทหารเพราะทำอย่างเงี้ย ด่าเขาแทบเป็นแทบตายแต่ทหารก็ยังรักษาประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่ดี